วันนี้มากินข้าวกับสัปเหร่อ
เป็นคือขาดบ่ใจกู
ดู ดูการกินครับ
หัวกะเขากู
แซ่บบ่
แซ่บครับแซ่บแซ่บ
ดู
อ่า
ติดปาก
อืม
พริกติดปาก
วันนี้สัปเหร่อลาบ
นั่ง หัวอยู่
ลาบลาบเป็ด แล้วก็ต้มเป็ด
นี่เบิ่งของไม่เอาโตเลย
โอ้อยากอร่อยเลยแต่เผ็ด
แซ่บคัก
เจ็บบ่
โอเคครับ
นี่อยู่กับคนดังค่ะสัปเหร่อคนดังนะ
มีกันแล้ว
ยัง
จับหน่อยมัน
ดังไฟเลยบ่ได้ดัง
สูตรมันนะไม่ใช่มัน
ตะดมคนดังมั้นี่
ไหน
นี่
ไปยัง
สับปะรดคนดังใช่ไหม
อืม
คนดังไฟสิ
อืมคนดังหมอนี่คนลกขน
อร่อยไม่อร่อยดูแต่หุ่นค่ะ
โอ้แซ่บครับคุณ
สวัสดีพี่น้องนะตอนนี้อยู่กับบ่าวเถ่าเด้อพี่น้องเด้อบ่าวเถ่าช่องสองนะพี่น้องเนาะ
โอ้โห
คลิปนี้จะได้สามหมื่นกว่าเลย
ปุ่นนะ มือใดไปถือหมออีก
เอาไปไหนที่บอกนะเสียมาไทย
ช่วงนี้มีงานบ่
นมีครับ
บ่มีเดะ
เพราะว่าที่เกมเบิ่งหัวจนจองตัวกูใต้ก็เอาคือมันเผากูเด้อเนาะเกม
พักเงา
มันแต่งตัวดีเลย
อืมเขาก็แต่งตัวดีเหรอ
อันเพิ่นถือหมอมันก็ดูดชาให้มุกไปพร้อมเดะ
จะดู
นั่นแหละนั่นแหละค่าค่ายเขา
หัวว่าซั่น
แต่คนชาเขียวไม่คนได้คนไม่จะทายเด้คนว่า
<laughs> อ๋อ
ดูในโทรศัพท์มันไม่ค่อยใส่ดูกับทีวีใหญ่ๆ โอ้ยอืม
เต็มกล้องเลยคน
เต็มเลยเดิน
หัวหลอกกันสองคน
มาเรากันสองคนอยู่ในห้องเนาะ
บ้านเขาคือเนี่ยเขาไปบอกน้ำห้องเลยเขาซื้อโมหนึ่งเขาไม่อยากบอกน้ำห้องเลย
แว่นดำมือเลียว
รอคักมันใส่แต่งตัว
จานเขาจาน
นี่นี่
อะค่ะ
มาดูมาดูคนดังอีกคนหนึ่งครับนี่ครับ
อืม
FC เยอะครับ <laughs> ป๋าเหลา
แต่เราจะกินแค่ที่แล้ว
ได้ข่าว ได้ข่าวว่าไปโนนดินแดงนี่ เด็กน้อยมารุมเต็มเลยใช่ไหม
อืม
เขาอยากเห็นท่อเฟด
อืมเขานอนบ่ได้
เด็กน้อยใครอยู่เด้บักเฒ่าหัวงอกที่ขึ้นขับรถ
บ่ลงรถแกนะ
โอ้ยบ่ลงว่ารถแหม่
เครียดนะเอ้า
เป็นอย่าง
หมอนั่นแล่นขึ้นรถก่อนนั่นขึ้นรถไถก่อนขับเองนะ
ตัวว่ากูรอว่าตาไปซื้อจะดูดให้ผมคนศพหนึงว่าซั่น
รอรอไปซื้อยาสูบให้
เออไปกูก็
เอาเขาก็อยากขับรถแรงเนาะ
เออ
ทำไมแกมีรถเหมือนกันบ่
บ่พอแต่บักตองดำปั๊บเท่านั้นล่ะโดมกูกำลังว่าสิยามมันจะรถแล่นก่อนกูตายบัดนั้นนี่บ่เนาะรถกูบัดนั้นนี่โอ้ย
ครับแห้งป่ะ
โอ้ยพอแล้วอยู่แล้วกูบอกว่าเบิ่นเบิ่นเนี่ยเบิ่นแม่นเบิ่นบ่ปล่อยขาดเบิ่นเสียขาดว่าซั่นตายรถกู อืม
ดีตัวพาคนบ่ขึ้นนำ
อืม
วันนี้บรรยากาศครับ
โอ้เอานี้นะขวดเบียร์น่าเกลียด
ติดล้นก็อยากรอ
เราไม่กินเนาะแต่มันจะออกกล่องนะ
อืม
ไปตัดผมมาใหม่กูก็ยังไม่รู้โอ้ก็รอเนี่ยกินอย่างมันก็ว่ากูยังหลงปากแม่กูห้องแต่เรื่องรถไถ
โอ้ยบ่สู้เบียร์ดอกต้องเบียร์
บอกว่าจะลังมือเกี่ยวมากไว้ตามคือบริจาคมาเลย
เจ้าของสามาเนาะ
หัวสวยไว้เกี่ยว
เป็นได้จานสาเฮาเพิ่นว่าโอ้ยหัวหัวเต็มหัวเนาะเป็นได้จานสาเฮา
จะหมุนจะหมุนหาบ่
ว่า
เฮ้ยตาม
อาทิตย์หนึ่งคนเดียว
เอาเงียบทำไม
อะไรอะตามเฮ็ดงานมือละสิบสามเกี่ยว
โอ้ว่ามันไปโรงเรียนเนาะเกิด
เจ้าไปว่าหันเพราะว่ามันไปบอกอย่างโดนเลย
อืมเกิดเหงาแห้งนะ
จะแล่นในมือละสิบสามเกี่ยว
โอ้ยบ่มีสิบล้อนี่จังหกล้อนี่
มันเหมือนคนด่าสูบ่
บ่ทันได้มาหรอกปานนี้
กูไปดูเนี่ยแต่ลงแดงข้างโคกระว่างนี่เป็นสูบเลย
เออ
กบคือห้อง
เพราะว่าจะไปหาเจ้าแล้ว
พูดแม่ตั้งแต่สายสิบเนี่ยมันโค้งเขามาวันแรกเนี่ย
เป็นหยัง
ที่เขามาหนีเลยก็มีมีรับกลับบ้าน มันโค้งมาหนีเลย
พรุ่งนี้ไปทางไหนนี่
แบบไหน
มึงน่ะตาย
เนี่ยแค่แกเนี้ยแกแจ้งมามึงแจ้งมา
แจ้งของเขาดีเนาะ
สวยอยู่ขาวอยู่
ถึงบ่มีเงินทองคนเราเออ สู้ดิ
หยาดกระดูกสับปะเลอ
แม่นแล้วมึงไปค้ำตะดากมัน
เบื่อพุ่นไปอักอยู่วงพุ่นแล้วกลางรถเกี่ยว
กูจะได้กูจะได้เบิ่งดากหมากูก่อนว่ามันตรงบ่ถ้าตรงแล้วแม่นแท้ๆ
แม่นบ่
นี่กูอย่างเนาะต้มเป็ด
ต้มนี่ตอนร้อนคืออยู่เด้เย็นมากนี่มึงเอ้ยออกร้อนแล้วมันสม
สมอยู่บอกคือผสม
สมอยู่หน่อยๆหรอกของของกูบักขามหลายมึงตักจมขามอยู่เลยแม่งเดี๋ยวกินฟรีนะลาบเป็ดนะ
รสดีก็บ่ได้ใส่รสดีเบิด
อืมตรงคนนี้
ใจจะเกียกับขางนอก
กินบ่ดีเดี๋ยวไปโรงพยาบาลอีกเด้
อันขาหมูบูดยัง
บ่ได้ต้มอยู่
เออมันเน่าอยู่กัน
เฮ้ยวันนั้นเมียไม่ได้มาด้วยโอ้ย
มารู้ไปมา
ไม่มา มาแล้วส่งกลับคืน
โอ้มื้อนั้นนะ
อืมไปโรงพยาบาลเนาะมึงจะไปใส่หม้องวะเอาอยู่บ่ลาบเป็ด
ก็เอา
นี่วันนั้นพ่อไปไหนวันนั้น
ไปใส่มองไง
ใส่หมอง
ใช่เหรอ
ใส่มองอยู่
ถ้าข่อยเฮ็ดบ่มีได้เข้าโรงพยาบาล
ใครทำมาวันนั้นวะ
โอ้มื้อนั้นมันหลายกุ๊ก
ก็ดมด้วย
นี่เลยเขาแม่
กับเสียตะ
ตะตะลูกขนเป็ดเนาะ
กับฮีหมูกับเสียมิม
เป็นให้มีมากินเนาะ
งานเจียบกินเป็ดเลย
นะ
โอ้ อร่อยมากเลย
บ่
อยากกินอันนั่นอีกอะ
กูกินนะก็บ่เลย
ไหนเปิดวาบสาวให้ดูหน่อย
ไป
บ่มีดอกครับ
บ่
ไป
บ่กินเขาเหนียวเนี่ยเขาเหนียว
เร็ว
เฮ้ยไปหาน้องนุ่นอยู่นัดน้องนุ่นไว้แล้ว
ฮะ
น้องนุ่น
ไป
นัดยัง
นัดไว้แล้ว
หืม
คุณอ่ะ
เลือก
นัดส่วนตัวใช่ไหม
อีหลีบ่นี่ ไปบ่ไหน
แบบคือครับที่บอก
เออ เป็นน้องคนปัดคนหรือเปล่า คุยซื่อๆว่ากล้า
อืม
จนได้ไปสั่งให้ว่ารับเอฟซับเบลือแนวนะ
ไป
มันนี่นี่กูจิ้นแห่งปี
อีบ้านี่คุยดีเกินวะ
ฮะ
เฮ้ย
อืมไปบะ
ตัดออกเลยเดี๋ยวยาวลงนะ
จากแล้ว
เอาบอกว่าต่อเดี๋ยวล่ะ
บอกมา
มีอะเนาะครับ
มึงผ่านเลยจะเกิดใต้คลิปไปอยู่
เราคุย
เอาก็ถือโทรศัพท์อยู่แหม
เขาบ่เบิ่งคลิปเจ้าหรอก
เอ้ย
เออ เขาบ่เบิ่งดอกว่ามาโหลด
อืม
เออบ่เบิ่งดอก
เขาบ่ฮู้จักดอกช่องหยังดอก
หืมเนี่ยหมูอยากไปตายเขาอยู่
เขาพูดต้น
เอาอันนี้บ่แม่นของไอเอียว
เจ๊
อันนี้ช่องเล็กๆ
จ๊จ๋าก็คือเขาแบบไปยืนสติ๊กเกอร์เขาอยู่เนาะ
เอาบ่ได้ทายเขาได้ล่ะไปซื่อๆไหม เขาไม่รู้จักเราหรอก บอกมาโหลด เร็ว
นี่ยังที่บอกนะครับ
ผ่านแล้วจักเกอร์
ช่อง ช่องว่าพื้นจ้าแล้วท่านช่องว่าพื้น
อันนี้ช่องเผือกนะจ๊ะ
มึงหาเอาล่ะ
เบื่อบ่แห้งไม่กลับเป็นอย่างไรนะ
ก็โอ้เขาก็ลืมข้าวอะผิดแผนเลยไปก็ลืมไปว่าเขาถ่ายคลิปอยู่
ๆบอกว่าหันเว้า
ว่าที่บ้านเนี่ยยังมีเอฟซีถึงยินอยู่กูก็สิมึงนะ
เออว่าอยากกินอันนั้นอยากกินไอ้
ว่านนะ เดี๋ยวว่ากูอยากกินน้ำแข็งมึงไหม
อืม
กูค่อยๆนึงเนี่ยมันยังถูถึงยินเลยว่ะ
อืม
กูจะคุ้มไม่ได้คิดคิดอันแข็งมันแน่นน้ำกันกูไป
เองเติมข้าวครับบ่เฮ้ย
เด็กน้อยกินเผ็ดไม่ได้
เออ ห้ามรู้น้องนะห้าม
ยัง
เอาคืน
เออ เออ เอ
เอาอิ่มไว้เถอะ
เบิ้ลระบอกเขาเฮา
หมดแล้ว
เดี๋ยวก่อนหน่อยหน่อยหน่อยเนาะ
บอกมาเลยบอกทำไมเนาะ
บ่ไปกินบ้านบ่
เอ๊ะกินอยู่นี่บ่อิ่มสับเปลือสิห่อไปกินบ้านอีก
พาไปกินบ้านครับอยู่นี่มันเบิดเอาเบิด
ข้าวเบิด
ย่างเยี่ยวไปกินสีมือมันยังต้มขาหมูอ่ะย่างแซ่บเลยเคยได้กินยัง
ยัง
ยัง
มาอะไรยัง
ภาษาหยังขาหมูนั่งร่องก็บ่ได้เว้าดอกบ่ได้คุยดอก
มันเห็นแซ่บกว่า
อะไรเอาคอยมา
อืม
อี
แล้วบ่น่ะ
บัวผมไปเอาของมาอยู่
คือบ่เฮ็ดเปิดร้านอาหารขายโลด
แบบ
มื้ออื่นมาโลดยามมื้อแลงกินแซ่บ
ว่ามันห่อมาแล้วแต่เขาอะล่ะ
มื้ออื่นบ่อยู่
พรุ่งนี้ไปที่สเกตก่อน
เนี่ย
กลับมาตอนไหน
สีเกต
มันจะไปเลยกินข้าวหมาแล้วบ่
ขี่รถ
สับปะเหร่อกินข้าวหมา
นี่
เอามา
หิวข้าวแห้งลากข้าวหมากินวันนี้
เอาเดี๋ยวเจ๊จะเหนียวไปให้มัน
เข้ามาได้เลยล่ะ
แม่ดูใส่
มันบ่อิ่ม
อืมอืม
แม่เอาดูใส่
อันนี้แรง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 นี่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 
โอ้ยวันจับไปเลยพลักกินข้าวหมากูโอ้ยจะมันเลยเลยกำลังตายกินไม่ว่ากินได้แล้ว
พวกเกียวไม่เคยขาดของจริงเนาะ
อยู่ อยู่กับป้าเราเนี่ยหัวเราะทั้งวันน่ะ
อืม
ได้แต่แค่บอกกันกับตลกไม่แห้งเลยได้คมกันนะคมคมกีตาร์อะไรกันนะ
ไม่หรอกบักบักเหลือมเหยียบอาจารย์แล้ว
วันนั้นไปขับแปดห้าใครพัสดม
พี่นุง
ข้าวเบิด
นี่น้ำกินน้ำไม่ตัก
ได้ปั่นข้าวเหนียว
กินน้ำแค่เนี้ยเนี่ยกินน้ำนี่
มึงทาสัปเหร่อนั่งกินเขาว
น้ำนี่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 ให้เขามา
มา
เผ็ดครับเผ็ด
มากระเอามายัง
เผ็ดอยู่บ่
นั่งไม่กินกันนะโอ้จัน
บ่เผ็ดปานใดดอกพอดีดีนี่
เดี๋ยวเอาจาน
แต่ว่าต้มเป็ด
มันเบียร์ไหม
ไปเก็บ
มื้อนี้มันนัวว่ะ
มันจะกินเนอะมึงไหม
เดี๋ยว
ว่าง
ทำนี่พอดีเลยเนาะห้องอันเฮ็ดกินเนี่ย
บ่
มันเป็ดมันน้อยมันมัน
ได้
บ่แต่ว่าต้มเป็ดนัวว่ะมื้อนี้เขาว่า
พูดว่าติ๊กน้ำไหม
อืม
เลย
ทำไม
ฮู้สูตรแล้ว
ปาด
มาเอาน้ำขวดเลย
อันนี้จานบักใหญ่หนึงกินผู้เดียวเด้อ
เอา
แข็งหมดใน
คนยังไม่อิ่มเลยเนาะ
ไอ้ไปแล้วตะเบียนใส่มันละลายไปใส่ไป
อื้อหือมา
อหย่างอะ
มามา
ไม่ได้ตามแข็งไหลเสื้อ
จะแตก
เอามาให้พี่ด้วยคนหนึ่งเห็นน้ำอยู่ในรถตู้อยู่หกร้อยเบียร์ก็มี
เอาเลยมาตั้ง
แซ่บแซ่บแซ่บหลาย
ไม่รวมรวมความไม่สวยกู
อาม
สวย
ความเลยอย่าฟ้องให้กูละมึง
จับเขายังเป็นอยู่วะเลย
เราจะมาใกล้สับปะเลยเขาเขาคนคนธรรมดา
มีมาตาสันข้าหนีเลย
จำมาตาสั่ง
จำได้กูตามแกจับมัดนี่ควรนี่ล่อลุงได้ป่ะนั่น
เอฟซีเลยจะเป็นดากเลยกูหยิบเผามึงมัน
บัวด้านนี้ตอบขึ้นบ่
อัน FC อย่าดราม่าเด้อเดี๋ยวสัปเหร่อจับ
เออ จะมาต่อกรรมเลย
ว่าบอกว่าควรจริงก็บอกด้วยเนาะ
จับมาตาสั่งนี้
อืม
ว่ากวนมีแต่พวกบ่เต็ม ก็ไปถือสาม
เออก็เม่นไปเล่นๆไม่ทันแหละมันก็บ่กล้าตอบเฮาขึ้นดอก
ไป
ย่านนี้
ไปแล้วสำหรับคลิปนี้
ทำนี่ก็บ่มีหยังหลายครับมื้อนี้ก็กินลาบเป็ด
เดี๋ยวนะให้มันปิดคลิปให้ให้มันปิดคลิปให้
เอาเร็วๆว้าว
มื้อนี้ก็มื้อนี้ก็กินลาบเป็ด แต่ว่ามื้ออื่นนี่ จ๊จ๋าว่าสิบ่อยู่มื้ออื่นว่าสิต้มขาหมู
โอ้
อืม
ข้ามาล่ะ
ทำมาไว้ที่หลัง
ไอ้ขี่รถไถนี่ไปไถนาแม่โบกรถซื้อหมูแม่
ครัวสับปะเหร่อนะคะ อันนี้ครัวสับปะเหร่อ
บ่มีหยังหลายนะครับส่ำนี้แหละครับ
แต่ว่าเออตัวแท้ๆเลยเด้นี่ว่าจัน
บ๊ายบาย เดี๋ยววันหลังจะมาเปิดว่าแฟนสับปะเหร่อ
อืม
โอ้ยเจ้าอย่าไปหาบ่เปิดไปได้
โอ้บ่บ่เบิ่งหน้าตาเป็นนางเว้าอยู่
ไปแล้วค่ะ
น้องนุ่นหรือเปล่าฮะ
บ๊ายบาย
น้องอะไรนะน้อง.